สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ วิดีโอนะครับที่จะมานำเสนอสาระน่ารู้นะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เพื่อจะช่วยให้เราทำงานได้ มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สามารถ ที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะนำเสนอนะครับสาระ ความรู้ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับการ เพิ่มความเร็วนะครับในการ ใช้งาน Windows นะครับให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับด้วยการ ปิดโปรแกรมตอน Start Up นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเวลาเรา ใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับนะเมื่อเราเปิดเครื่องปุ๊บนะครับ มันก็จะมีโปรแกรมบางตัวนะครับที่ จะถูกสั่งให้ทำงานนะครับเมื่อ เราเปิดเครื่องหรือเปิด Windows ขึ้นมานะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะสังเกตได้นะครับโดยคลิกตรงปุ่มนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะสังเกตว่ามีหลายโปรแกรมนะครับที่มันเปิดใช้งานอยู่นะครับอาจจะมีโปรแกรมอื่นๆที่เปิดใช้งานอยู่แต่เราไม่รู้นะครับ มันอาจจะถูกซ่อนไว้นะครับนะซ่อนไว้ได้ ทีนี้เราอยากดูว่าเอ๊ะมันมีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ คือเวลาเปิดโปรแกรมปุ๊บนะครับนะโปรแกรม Windows เปิดพอเปิดเข้า Windows ปุ๊บนะครับตัวโปรแกรมเหล่านี้ก็จะเปิดตามติดกันมานะครับซึ่งทำให้เครื่องเราช้าไปด้วยนะครับนะช้าไปด้วยในการเปิดโปรแกรมใหม่ๆนะครับ เราก็มีวิธีการที่จะ หยุดการทำงานของมันตอนเริ่มสตาร์ทได้นะครับนะ เรามาดูวิธีกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะถ้าให้ท่านไปคลิกตรงนี้นะครับคลิกตรง Start ของ Windows ที่ใช้อยู่นี่เป็นของ Windows 8 นะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปเลือก Task Manager นะครับ Task Manager Task Manager ก็จะมีให้ดูหลายหลายตัวนะครับเช่นดู Process ว่า มีโปรแกรมไหนกำลังทำงานอยู่กำลังใช้งานอยู่ ใช้งาน CPU เท่าไหร่ใช้งานหน่วยความจำไปเท่าไหร่นะครับ Performance ก็ลองคลิกๆดูนะครับนะ Performance ก็ ดู สภาพการทำงานนะครับเป็นยังไงนะครับ App History ก็ โปรแกรมที่ถูก เปิดใช้นะครับ Start Up ที่เราสนใจก็คือตัวนี้นะครับ Start Up นะครับ รายชื่อที่อยู่ในนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่มันจะเปิด การทำงานทุกครั้งนะครับเวลาเรา เปิด Windows ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ตัวโปรแกรมเหล่านี้ก็จะทำงานนะครับนะทำงาน ผมก็จะมีหลายตัวนะครับนะเปิดทำงานได้นะครับ ทีนี้หากเราไม่ต้องการที่จะให้มันทำงานนะครับ ตอนเปิด Windows เข้ามา Windows ใหม่ๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ ติ๊กมันออกได้นะครับ มาดูวิธีทำนะครับ เช่นผมต้องการจะลดลงนะครับ ลดโปรแกรมลงนะครับ ตอน Start Up ก็ คลิกขวานะครับ โปรแกรมที่เราไม่ต้องการนะครับ แล้วก็ติ๊กเป็น Disable นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวไหนไม่อยากให้มันรันขึ้นมานะครับ ก็ ติ๊กออกเลยนะครับ ติ๊กออกเลยนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ Disable นะครับ Disable ลองปิดออกไปนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ถูกที่ disable ไว้แล้วนะครับ disable ไว้แล้วนะครับ คือเวลาเปิดโปรแกรมขึ้นมา ตัวนี้ก็จะไม่รันนะครับนะ ตัวนี้ก็จะไม่รันนะครับ เพราะมันจะถูก disable ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวอื่นนี่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะไม่ลองปิดนะครับ มีตัวไหนอีก นะครับ ท่านก็ลอง disable นะครับ disable เอานะครับ ตัวไหนจะไม่ ต้องการที่จะให้มันทำงานนะครับ ตอนเปิดนะครับ มี 2 ตัวนะครับ ถ้าปิดไปเยอะนะครับ มีโปรแกรมที่รันตอน Start Up น้อยนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนเปิดโปรแกรมนะครับ แต่บางโปรแกรมมันก็สำคัญนะครับ ถ้าท่านไปปิดมันบางทีมันก็จะมีปัญหานะครับ ได้เหมือนกันครับ เพราะนั้นก่อนปิดก็ดูดีๆก่อนนะครับ แต่เมื่อเราปิดไปแล้วเราก็สามารถที่จะเปิดใหม่ได้นะครับ โดยการคลิกขวาที่เดิมนะครับ แล้วก็ไป enable ให้มันทำงานใหม่นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการที่จะเพิ่มความเร็วของ Windows ตอน บูตเข้าโปรแกรมใหม่ๆนะครับ ได้นะครับ อาจจะเพิ่มได้เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองเอาไปปรับ ไปใช้นะครับในการทำงานดูนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ